泰国本土电影。
ชีวิตผมมีแต่เด็ก ๆ โรงเรียน แล้วก็การคิดถึงครูแอน
The medium.
ย่าบาหยันจะเลือกเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่มาเป็นร่างของท่าน
โอ้ของลูก Oh my god.
และนี่คือรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าว รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ต่างๆ กับเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หรือคุณอาจจะรู้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้ คุณผู้ชมครับ ภาพยนตร์ไทยเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานเลยนะครับ ต้องย้อนไปเกือบร้อยปีเนี่ยและเริ่มมาดูมีความเป็นสากลมากขึ้น ก็ในยุคของอาหลอง หรือว่าคุณฉลองภักดีวิจิตรที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอีกระดับของหนังไทยในสมัยนั้น พัฒนากันเรื่อยมานะครับจนเริ่มสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศ อย่างเรื่องต้มยำกุ้งครับ ซึ่งเวลานั้นบอกได้เลยว่า ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยกลายเป็นที่สนใจมากในต่างประเทศ และนั่นก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นของซอฟต์พาวเวอร์ที่เรากำลังให้ความสำคัญกันอยู่ในตอนนี้ เพียงแค่ในตอนนั้นนะครับ เรายังไม่ได้หยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเหมือนอย่างในตอนนี้เท่านั้นเองครับ และปัจจุบันนะครับเสียงเรียกร้องเกี่ยวกับการพัฒนาภาพยนตร์ไทย ก็เริ่มพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์กันมากยิ่งขึ้น โดยเชื่อว่าภาพยนตร์ไทยจะให้ผลลัพธ์ด้านซอฟต์พาวเวอร์เช่นเดียวกับงานของประเทศอื่นๆ อย่างเกาหลีใต้หรือว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถึงตอนนี้เองครับก็ได้เกิดปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งครับ เมื่อภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อทำรายได้ในโรงภาพยนตร์ทะลุ สี่ร้อย ล้านบาทไปอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากเข้าฉายได้เพียงแค่ สอง สัปดาห์เศษเท่านั้น แล้วก็เดินหน้าสร้างสถิติแบบฉุดไม่อยู่ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แดนอีสานที่หลายคนพูดถึงกันเลยแหละครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมโชคดีมากครับได้อยู่กับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง จุดเริ่มต้นของจักรวาลไทยบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติและก็ คุณต้องเตนะครับนิธิศรีนวลครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ก่อนอื่นเลย อยากจะทราบว่าอะไรครับ เรียกเฮียโต้งขออนุญาตเรียกเฮียโต้งอะไรที่ทำให้
ครับครับ
จักรวาลไทยบ้านเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะลงทุนหรือว่า
อ่า
สร้างหนังเรื่องนี้ครับ
ครับคือหนึ่งคือเด็กเนี่ยเขามี เขามีความฝัน
ครับ
ว่าเขาอยากจะทำหนังที่มันเป็นคอนเทนต์อีสาน นะครับผมก็ มีความคิดว่าเออผมอยากจะทำหนังอีสานด้วยแต่ผมไม่มีความสามารถ เหมือนน้องๆเขานะครับแล้วเขาก็มาในเวลาที่ ที่เราคิดว่า เออก็เราสนใจ อันดับแรกคือเราสนใจสองคือเขาได้พิสูจน์ตัวเขาเอง นะครับเขาได้พิสูจน์ตัวเขาเองจากการที่เขาผลิตคอนเทนต์ของเขา แล้วเขาก็หาแฟนเพจได้เขาหา engagement ได้แล้วเขาทำอะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เราเชื่อ นะครับเราก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะลองดูนะครับโดยโดยโจทย์ก็อย่างที่ทราบว่าโจทย์ของเราคือเราอยากจะอยากจะมีคอนเทนต์อีสานที่ ไม่ได้ hard sell ไม่ได้ hard sell แล้วเราก็อยากจะเหมือนกับว่าแฝงว่าเออถ่ายในศรีสะเกษนะเผื่อจะมีใครอยากมาเที่ยวศรีสะเกษบ้างก็เท่านั้นนะครับครับ
ตอนนี้เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ผมอยากได้ ความรู้สึกว่าทำอ่าเราจะทำธุรกิจหนังหรือว่าภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของเราเนี่ยในมุมมองของเฮียโต้งเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไงให้มันเกิดเป็นการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
ต้องมาเข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ก่อน ว่าเราหมายถึงอะไรเนาะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราเราบอกว่า พืชผักผลไม้ของไทยเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าเนี่ยผมอาจจะคิดว่าอาจจะไม่ใช่ แต่มันอาจจะเป็นกระบวนการ ที่มันทำให้กับให้คนเนี่ยเขารู้จัก อะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่นอย่างเช่นสมมุติถ้าถ้าถ้าอย่างหนังเรื่องสัปเหร่อเนี่ย ต้องเตเขาทำเรื่องอ่ะข้าวจี่
อืม
ให้คนรู้จักข้าวจี่ใช่ไหมอาจจะใช่แต่ถ้าบอกว่าทำไปแล้วข้าวจี่ขายดี อันนี้อาจจะไม่ใช่เพราะเพราะว่าหนังเราไม่ได้ทำให้ข้าวจี่ขายดีนะครับแต่ว่าแต่ว่ามันอาจจะอาจจะหมายถึงกระบวนการที่ทำให้ คนเขาเข้าใจถึงวัฒนธรรมได้ เข้าใจถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ได้ ซึ่งมันก็อาจจะต่อยอดไปถึงอาหารการกินหรือสินค้าที่มันอาจจะเอามาสอดแทรก อยู่ในหนังอย่างนี้ได้ผมที่ผมเรียกว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มันสร้างรายได้ นะครับแต่ซอฟต์พาวเวอร์ที่ในเชิงที่ไม่ได้สร้างรายได้ก็คืออย่างวันนี้เราได้เห็นว่าอาชีพสัปเหร่อ ใช่ไหมครับเขาเขามีตัวตนนะ วิถีชีวิต พิธีกรรมต่างๆในต่างจังหวัดเขาทำกันแบบนี้นะเออถ้าถ้าเกิดว่าในมุมเหล่านี้นะครับมันก็สามารถเรียกก็ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
ไปเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
เฮาว่ามรดกเดียวที่พ่อโตสิให้นี่ก็คืออาชีพสัปเหร่อแล้ววะหำ
หน้าคือมันนี่หว่าสิมาช่วยพ่อเฮ็ดศพ
ก็บ่ซอยกูแน่บ่เพื่อน
ดอกไม้เฮาดิ
ล้างแผลศพ
ขออนุญาตถามคุณต้องเตบ้างครับ
ครับ
ตอนนี้ภาพยนตร์เรียกว่า สำหรับเราเรามองว่ามันคือความ สำเร็จสูงสุดของเรายังครับ
ของผมถ้าถ้าถ้ามุมมองผมผมแค่เริ่มต้นครับ เพราะว่ามันมันคือเรื่องแรกที่ผมได้โอกาสกำกับเดี่ยวครับ โอกาสจากพี่ๆเขาให้โอกาสกำกับเดี่ยวแล้วเราได้ทำอะไรหลายๆหลายๆอย่างมากกับเรื่องนี้ครับมันมันเพิ่งเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับผมเพิ่งในในในความคิดของเราเพิ่งมาเข้าใจซอฟต์พาวเวอร์จริง ๆ จากจากเฮียที่สัมภาษณ์ว่าเอ้ย ถ้าดูหนังกวนมันโฮแล้วคนจะคิดอยากไปเกาหลีอย่างเงี้ยเอ้ย เออ เราลืมตรงนี้ไปในหนังเรื่องนี้ครับ เราลืมไปว่า เอ้ย เอ้ยเราเราทำตรงนี้ได้นะ ก็เลยเสียดายครับ ก็เลยว่าคาดหวังว่าเรื่องต่อๆไปผมผมผมอยากทำให้มันดีกว่านี้ อยากพัฒนาให้มันดีกว่านี้มาก ๆเลยครับ คือเรื่องนี้มันสร้างปรากฏการณ์แล้วครับ ก็คืออยากอยากให้มันไปไปสุดใน way ของมันเลย อยากให้มันเดินทางไปโดยตัวของมันเอง อันเนี้ยไม่ได้บอกว่าหนังมันดีหรือหนังมันไม่ดีนะครับ แต่ถ้าถ้าหนังมันมีคุณค่าของมัน หรือหนังมันสมควรที่จะไปอย่างเงี้ยก็ไปได้อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับไม่ไม่ได้แบบคาดหวังว่าอันนี้เลย แต่แต่แต่อยากให้มันเป็นรางวัลของของทีมงานเบื้องหลังนักแสดงบ้าง เพราะว่าไทยบ้านแบบ มันหนังค่ายเล็กอะครับ แล้วมันมันเหมือนว่า เราอาจอาจจะเป็นที่ผลงานของเรามันยังไม่ดีพอ หรือมันยังพัฒนาได้อีกอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยน้อยมากที่จะได้รางวัล ก็เลยอยากอยากมีรางวัลบ้างให้เขาได้ดีใจได้เป็นกำลังใจให้คนทำงานอย่างเงี้ย
ปรากฏการณ์สัปเหร่อถึงขั้น ไปทำลายสถิติอวตารในสปปลาวมาแล้ว
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกถึงประเทศเพื่อนบ้านที่เขาให้การสนับสนุนเราขนาดนี้ครับ
ก็ไม่คิดไม่ฝันครับ ไม่ไม่คิดเลยว่าว่า เราที่มันยังมีซีนที่เราไปถ่ายอยู่ลาวอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากอยากอยากไปถ่ายบ้านเขาแล้วอยากให้เขา มีแบบกระตือรือร้นในการเอ้ยหนังเรื่องนี้มันมาถ่ายแล้วเราต้องไปดูนะว่ามันถ่ายอยู่ไหนอย่างเงี้ยครับแค่คิดตอนนั้นแค่คิดแค่นั้นเลย แล้วแบบพอมันเป็นกระแสมาอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าอุ้ยดีใจมากไม่คิดเลยว่ามันมันจะไปทำลายสถิติตลอดกาลของประเทศเขาอย่างเงี้ยครับก็ดีใจ
จากนี้ไปเรามองอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ต่อต่อไปเป็นยังไงบ้างครับ
คือผมคิดว่าจากวันนี้คนที่ทำหนังเนี่ยเขาก็ต้องกลับมามองละว่า ที่ผ่านมาเนี่ย การทำหนังที่ที่ต้องไปหาเงินทุนสูงๆที่ต้องมี production แพงๆเนี่ย ยัง ถามถามว่ามันมันจำเป็นไหมมันก็อาจจะและก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่สิ่งที่ที่ผมคิดว่าคนทำหนังต้องคิด คือการทำหนังเนี่ยอาจจะไม่ใช้เงินเป็นตัวตั้งอีกต่อไป แต่มันอาจจะหมายถึงไอเดีย นะครับแรงบันดาลใจแรงจูงใจนะครับที่ที่คนทำหนังเนี่ยควรจะต้องหันกลับมาดู อุตสาหกรรมหนังควรจะเป็นอุตสาหกรรมที่คนรุ่นใหม่ๆเขาสามารถมีโอกาสที่เขาจะเข้าถึงได้ เขาต้องสามารถที่จะแข่งขันได้คือที่ผ่านมาเนี่ยภาครัฐเนี่ยเขาก็จะมี บริบทว่าการจะช่วยสนับสนุนเงินทำหนังเนี่ยมันจะต้องเป็นหนังแนวไหนแบบไหนอย่างบางปีบอกว่าต้องรักชาติก็จะสนับสนุนแนวทำสงครามแนวสงครามแล้วบอกต้องรักชาติมากๆนะผมคิดว่าแบบนี้มันมันจะทำให้วงการหนังเนี่ยมันแคบเกินไป รัฐเนี่ยจะต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ว่า ปีนี้รัฐอยากจะนำเสนออะไร แล้วก็ให้เงินสนับสนุนเข้าไปอย่างเช่นสมมุติในในในไทยบ้านสามสมมุติรัฐบอกว่าเอ้ย รัฐอยากขายข้าวเหนียวมะม่วงนะ
อืม
เออสัปเหร่อไปเอาเงินไปแล้วไปทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินขึ้นมาหน่อยได้ไหมเออแล้วก็เอาเงินไปหรือจะขายต้มยำหรือจะขายแจวหรือจะขายอะไรอย่างเงี้ยจะขายของอะไรหรืออยากจะขายวัฒนธรรมอะไรใช่ไหมครับให้เขาไปสอดแทรกในหนังแล้วอย่าไปจำกัด อย่าไปจำกัดว่าต้องเป็นหนังประเภทไหนแต่รัฐต้องเป็นตัวกำหนดว่าเราอยากจะนำเสนออะไรให้กับสังคมเราอยากจะนำเสนออะไรให้กับชาวโลกผมคิดว่าแนวทางมันควรจะเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับซึ่งผมก็หวังว่าเราจะได้เห็นในอุตสาหกรรมหนังเร็วๆนี้ครับสิ่งที่อยากจะฝากสำหรับ คนดูทุกท่านนะครับคืออยากจะให้ท่านเนี่ยให้โอกาสหนังไทย อย่าเพิ่งรีบตัดสิน ว่าเป็นหนังที่ใครทำ อย่าเพิ่งรีบตัดสินจากหน้าปก อย่าเพิ่งรีบตัดสินจากโบชัวหรือโปสเตอร์ของหนังนะครับแต่อยากให้ท่านเนี่ยลองเปิดใจให้โอกาสหนังไทยทุกๆเรื่อง นะครับบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะเจอ หนังที่ ดีที่สุดที่ถูกใจของท่านมากที่สุดแล้วก็อาจจะเป็นหนังที่หนึ่งในดวงใจของท่านก็ได้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าวันหนึ่ง เนาะมันก็น่าจะมีหนังที่สามารถมาล้มปรากฏการณ์สัปเหร่อของเราได้เนาะ
ครับ
ครับ
สุดท้ายเป็นฝั่งคุณต้องเตครับ ฝากถึง แฟนๆทั้งชาวไทยชาวต่างชาติและทุกๆคนที่ เหมือนเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากของจักรวาลไทยบ้านจากวันนั้นจนถึงวันนี้และอนาคตครับมีอะไรฝาก
ครับ ครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการต้อนรับเลย แล้วก็การสนับสนุนการ support ของของพี่น้องหรือหรือแฟนคลับไทบ้านที่ติดตามมาตั้งแต่แรกครับ ก็คือแบบ คือหนังเรื่องนี้มันมันมาไม่ได้ขนาดนี้แล้วมันไม่ มันอันมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ถ้าไม่มีถ้าไม่มีพวกพวกคนดูแบบนี้ครับเรายังแบบไม่คิดไม่ฝันเลยว่าโอ้โหแบบ มันกลับมาแล้วเหรอไทบ้านมันกลับมาแล้วเหรอแล้วแบบ fever มากแบบไปขอบคุณอยู่โรงคนเยอะต้อนรับอยู่โรงอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้ไทบ้านประสบความสำเร็จแล้วก็เดินทางมากับไทบ้านครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านที่วันนี้สละเวลามาพูดคุยกับผมด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาฟังมุมมองอีกหนึ่งผู้คว่ำวอร์ดในวงการภาพยนตร์อย่างพี่ออสบัณฑิตทองดีครับว่าพี่ออสเนี่ยเห็นพัฒนาการของภาพยนตร์ไทยเป็นยังไงนะครับและเราจะสามารถต่อยอดความสำเร็จจากสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรครับ ก่อนอื่นเลยพี่ออสครับอยู่กับวงการนี้มา เราได้เห็นพัฒนาการของภาพยนตร์ไทยเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าจะพูดกันตรงๆมันก็มันก็มันขึ้นขึ้นลงนะครับมันขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงคือผมเห็นมาตั้งแต่สมัยก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะบูมอะไรนะก็คือตอนช่วงหนังไทยคนเบื่อเบื่อมากวันหนึ่งก็
อืม
ก็มีหนังแบบ
พีคขึ้นมา
สองสี่เก้าเก้าอะไรนางนาคพลิกขึ้นมาจนมาถึงก็ลงไปหน่อยก็ไปองค์บากมีอะไรเงี้ยนะครับแล้วไปถึงช่วงหนึ่งก็เป็นแบบกลุ่มแฟนฉันมาอะไรเงี้ยก็ก็ก็สุดท้ายช่วงหลังๆก็จะลงอีกอะไรเงี้ยมันก็จะดุ้มดอนๆอยู่อย่างนี้แต่ว่ามันไม่มีวันตาย
อ่า ครับ อืม แล้วพอมาถึงยุคนี้มันมีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งในในมุมมองของผมเนี่ยผมผมเห็นว่าจริงๆแล้วซอฟต์พาวเวอร์มันถูก มันถูกใส่เอาไว้ในภาพยนตร์ มาโดยตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเรายังไม่เคยพูดถึงมัน
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าสิ่งนี้มันคือซอฟต์พาวเวอร์จนมาถึงตอนเนี้ย มันกลายเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของนโยบายภาครัฐเองแนวทางอะไร ก็เอาเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มาบรรจุไว้ในเรื่องของภาพยนตร์ไทยด้วยตอนนี้ในเรื่องนี้
ภาพยนตร์ใช่
พี่ออสมีมุมมองไงบ้างครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีครับก็อย่างที่ที่ที่คุณโก้บอกว่าซอฟต์พาวเวอร์มันแฝงอยู่ในภาพยนตร์ไทยหลายๆเรื่องมานานแล้วโดยที่โดยที่ผู้สร้างเขาเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นแต่ว่าบังเอิญไปโดนอย่าง
อืม
อย่างอย่างถ้าเอาชัดเจนนะอย่างหนังองค์บากเนี่ยนะครับผมจำได้วันที่คุยกับพี่ปรัชญาปิ่นแก้วผู้กำกับว่าหนังเรื่องนี้เรื่องนี้
อา
ตั้งใจซอฟต์พาวเวอร์เลยแต่ไม่จะไม่ใช่คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เขาบอกหนึ่งคือจะขาย มวยไทย
อา
ไม่พอละเฮ้ยต้องขายบรรยากาศตุ๊กๆไทย หนังจะมีฉากไล่ล่าตุ๊กๆอะไรเงี้ยแบบไล่ล่าไปมาสามเครื่องแกงไทยที่มีฉากที่หม่ำเอา พริกแกงเขวี้ยงผู้ร้าย
อา
นั่นคือสิ่งที่พี่ปรัชญาปิ่นแก้วตั้งใจว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์เลยตั้งใจเลยว่าถ้าจะเอาความเป็นไทยสู่สายตาประชาประชาชนโลกโดยที่
อา
ไม่มีเกี่ยวเกี่ยวกับรัฐบาลมาเกี่ยวข้องว่าจะสนับสนุนนะฮะอันนั้นคือครั้งแรกหลังจากนั้นก็มันก็มีซอฟต์พาวเวอร์อีกหลายๆอย่างที่คนทำไม่ได้ตั้งใจไอ้อย่าง
อืม
อย่างเรื่องของโหมโรงเงี้ยถ้าถ้าถ้าคนรุ่นหลังๆอาจจะอาจจะอาจจะจำไม่ได้แต่คนรุ่นเราพอจะจำได้
ดนตรีไทย
คนสร้างเขาก็ไม่ตั้งใจจะเสนอดนตรีไทยแบบให้คนเล่นดนตรีไทยแต่อยากจะบอกว่านี่คือรากเหง้าที่เราควรจะ
อืม
จำจดจำแล้วก็รักษาไว้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วตั้งแต่วันนั้นเด็กๆไทยก็ตีระนาดไอ้เขาเรียก เล่นดนตรีไทยกันแบบว่าอย่างไม่เขินนะครับเมื่อก่อนจะเขินอุ้ยตายแล้วถ้า
ครับ
หิ้วซอไปไปเรียนเนี่ยไม่ไม่ไม่เท่เท่ากับกีตาร์อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็หลังจากนั้นก็มีคนเอาหิ้วซอหิ้วอะไรไปไปทำนุ่งโจงกระเบนสีแดงกล้าเล่นมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าหนังมันทำให้ทุกคน
อาใช่
สามารถที่จะภูมิใจในความเป็นไทยได้
มาถึงเรื่องของกระแสภาพยนตร์ไทยในช่วงเวลานี้แน่นอนว่าเรื่องของไทบ้าน จักรวาลไทบ้านสัปเหร่อเนี่ยกำลัง ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ ในมุมมองของพี่ออสเนี่ยเราเห็นอะไรจาก จากปรากฏการณ์ภาพยนตร์ไทยในเรื่องนี้บ้างครับ
อ่าก็อย่างที่ที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าหนังไทยไม่มีวันตาย คือที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการมาของสตรีมมิ่งเองก็ดีหรือว่าการเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยนะฮะ มันทำให้คนไม่อยากดูหนังไม่เข้าโรงหนัง
ครับ
นะครับถึงดูหนังก็จะดูในที่บ้านคือเป็นสตรีมมิ่งก็ดีจะเป็นการดูผ่านผ่านแอปพลิเคชันนะฮะอะไรเงี้ยทุกคนก็จะไม่อยากเข้าโรงหนังทุกคนก็เข้าใจว่าหนังทั้งอุตสาหกรรมหนังทั้งทั้งโลกอ่ะมันน่าจะแย่ลงเยอะแล้วโดยเฉพาะหนังไทยซึ่งคนคนมันจะมีอคติมันมามามาก่อนแล้วเนี่ยยิ่งหนักเข้าอีกนะฮะ หนังไม่มีไม่มีทางว่าจะทำรายได้ร้อยกว่าล้านเนี่ยจากเมื่อก่อนปีนึงมันห้าเรื่องอย่างเป็นอย่างต่ำเดี๋ยวนี้คิดว่าปีละเรื่องก็เก่งแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ไม่ไม่คิดว่าว่ามันจะจะจะฟื้นอีกแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าก็เนี่ยพอปรากฏการณ์สัปเหร่อซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็สามารถเอาคนดูออกจากบ้านไปดูในโรงได้ได้ได้อย่างแบบอย่างอย่างมากมายนะครับโดยที่ไม่ไม่ไม่ต้องรอ ไม่รอสตรีมมิ่งไม่รอว่าทำไมจะเข้าสตรีมมิ่งแล้วค่อยดูก็ได้คือฉันจะดูตอนนี้เลยอันนี้เราตอบไม่ได้เลยว่าอะไรแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นปรากฏการณ์ที่ดีกับหนังไทยนะครับทำให้คนรู้สึกว่าหนังไทยมันคึกคัก
อืม
อ่ามันมีหนังหลายเรื่องแต่ของแขกมีแมนสวงแล้วก็ก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายเรื่องนะครับธี่หยดเพื่อไม่สนิทอีกมากมายที่เป็นหนังที่รอโอกาสที่จะ อ่าสร้างเขาเรียกว่าสร้างทัศนคติใหม่ให้คนไทยว่าหนังไทยดีๆก็มีเยอะนะอะไรอย่างนี้ครับผมว่า
อืม
อันนี้เป็นเรื่องปรากฏการณ์สัปเหร่อเรื่องที่ดีมากครับแล้วเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้หนังไทยอาจจะ กลับมาอีกอีกครั้งหนึ่งฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง
ครับ เราได้เห็น generation นี้ผู้กำกับรุ่นใหม่ ณ ปัจจุบันนี้เรามี แนวความคิดยังไงกับเขาบ้างครับ
แนวความคิดที่มีต่อคนเหล่านี้นะครับต้องบอกว่า ต้องเป็นความหวังเลยครับเป็นความหวังนะครับ
อืม
คือคือ เอ่อ คนเหล่านี้ มันจะเป็นคลื่นลูกลูกใหม่แล้วก็จะเป็นคนที่จะต้องพยุงพยุงแล้วก็อุ้มอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยไปไปในไปในภายภาคหน้านะครับซึ่งวันหน้าเขาจะต้องเป็น รุ่นใหญ่
อืม
นะครับอีกสิบปีสิบห้าปีเขาจะเป็นรุ่นใหญ่ละเป็นใหญ่เป็นคนที่คอยให้ความรู้ให้เป็นโปรดิวเซอร์หรือจะเป็นคนที่คอยคอยเป็นผลักดันคนรุ่นใหม่บ้างมากมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องต้องฝากพวกเขาเลยว่าพวกคุณนะคือคือคือคลื่นลูกใหม่แล้วคือ คือเป็นเป็นตัวสำคัญแล้วนะเขาเป็นอัตตาเป็นต้องเตจะเป็น หลายๆคนนะที่ที่ที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ย พวกเราตอนนี้อายุมาเกือบสามสิบใช่ไหมฮะมันมันกำลังเบ่งบานนะฮะวัยนี้กำลังแบบความคิดแบบเต็มที่เลยแล้วก็กำลังกายเต็มที่นะพร้อมสู้พร้อมชนพร้อมที่จะ ลุยเต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ต้องขอบอกว่า
อืม
ต้องขอฝากเลยครับเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าสามารถที่จะ อนาคตจะทำให้หนังไทยไปทิศทางที่ดีได้แล้วก็จะทำให้อุตสาหกรรมหนังไทยมันเติบโตได้ด้วยมือพวกเขาเหล่านี้เพราะฉะนั้นต้องต้องต้องบอกว่า ขอฝากกับผลงานเขาเรียกว่าขอฝาก อุตสาหกรรมวงการหนังไทยไว้ด้วยนะครับอย่าอย่าเพิ่งท้อซะก่อนเจอปัญหาอะไรอย่าเพิ่งท้อนะครับพี่สู้มาก่อนสู้มาเยอะแยะไปหมดนะฮะโดนอะไรไปก็เยอะแต่ว่าไม่ท้อเราก็จะสู้ก็จะต้องสู้กับเขาเรียกว่า
อืม อืม
ความกดดันจาก จากหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะครับแล้วก็สู้กันต่อไปเพื่อคนรุ่นหลังของคุณอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนทำหนังรวมไปถึง พี่น้องประชาชนที่จริงๆแล้วหนังไทยเนี่ยการสนับสนุนหลักๆเลยก็คือคนไทยนี่แหละ
ครับ
ซึ่งมันก็มาบ้างไปบ้างมาบ้างไปบ้างมีอะไรอยากจะฝากไว้ตรงนี้บ้างครับ
ก็ คืออยากจะบอกว่า คนทำหนังไทยเก่งๆยังมีเยอะนะครับยังมีอย่างอย่างที่เราเห็นนะครับที่ว่าตอนนี้เฉพาะเดือนนี้ยังงงว่าทำไมถึงหนังไทยดีๆมามารวมตัวกันเยอะมากนะครับตั้งแต่หลังแมนสวงมาถึงของแขกจนถึงสุธีอีกครั้งคือผมดูทุกเรื่องเนี่ย คือต้องใช้คำว่ามาตรฐานได้หมดอย่างน้อยมาตรฐานได้ไม่มีหนังเรื่องไหนแบบว่าอะไรเงี้ยคือเจ็ดแปดเรื่องอะมันมันมันโอเคแล้วกับเรื่องที่ดีมากอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีหนังแบบเนี้ย
อืม
ทุกเดือนน่ะมีหนังดีๆสักอาทิตย์ละครั้งสักทีละเรื่องที่แบบต่อให้ไม่ต้องว้าวแต่ว่าโอเคมาตรฐานได้เนี่ยผมว่าอุตสาหกรรมหนังไทยจะฟื้นมากเพราะฉะนั้นต้องฝากผู้ผลิตนะครับก็คือคนทำหนังไทยอย่างพวกเราแหละนะครับต่อไปนี้เราอาจจะต้อง ใส่ใจกับเนื้อหาบท production รวมถึงเรื่องของ แนวทางของหนังมากขึ้นว่า อะไรสิ่งที่คนดูจะทำให้ทำให้คนดูเขาเขาอยากหันกลับไปดูหนังนะฮะนะครับเดี๋ยวอย่างปลายปีจะมีโฟร์คิงมาอีกแล้ว
อืม
ซึ่งแบบว่า เมื่อก่อนคนก็นึกว่าโฟร์คิงจะได้เหรอนักเลงตีกันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ได้ขึ้นมา อยากให้ทุกคนคิดแบบนอกกรอบครับอย่าคิดว่า หนังแบบนี้มันได้ต้องเดินตามเขาคิดแบบสัปเหร่อคิดแบบโฟร์คิงคิดแบบ มนต์รักนักพากย์อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งซึ่งมันจะทำให้อุตสาหกรรมหนังไทยมันมีความหลากหลายและคนดูก็จะหันกลับมามาดูหนังไทยต่อต้องช่วยกันทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนคนดูด้วยครับคนดูก็ อย่าอย่าท้อโอเคหนังไทยมันอาจจะทำบางช่วงอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อถอยหรืออย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งแบบว่าสบประมาทหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรครับว่าเขามีมีอคตินะครับคือคือมันมันยังมีอะไรดีๆเยอะเพียงแต่ว่า สถานการณ์บางอย่างมันมันทำมันมันทำให้มันบิดทำให้บิดพลิ้วบิดเพี้ยนไม่ได้นะครับมีโอกาสครับเพราะว่าเมื่อสักสามสิบปีก่อนอุตสาหกรรมหนังเกาหลีตามหลังประเทศไทยอยู่
อืม อืม
แต่วันนี้เขาใช้เวลาพัฒนาสามสิบปีนะครับยี่สิบกว่าปีเนี่ยจนเขาไปถึงระดับโลกได้เป็นคว้าออสการ์ได้แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย เขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ในเมื่อเมื่อก่อนเราก็ดีกับเขาถ้าเขาทำได้เราต้องทำได้เพียงแต่ว่าปัจจัยต่างๆมันต้องเหมือนที่เขาได้มาเพราะทุกคนต้องมองเล็งเห็นว่าคุณค่าของคนทำคุณค่าของหนังไทยนะครับรัฐบาลช่วยคนดูดูหนังไทยคนทำใส่ใจกับผลงานกับการผลิตมันก็จะทำให้ไปถึงจุดนั้นได้แน่ๆครับ
อืม เห็นว่าในส่วนของพี่ออสเองตอนนี้ก็กำลัง จะมีผลงานที่กำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์ด้วยซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็มีหลายวะเออหลายเวอร์ชั่นมากเลยก็คือเรื่องนาคฝากไว้นิดนึงครับว่าเรื่องนาคในเวอร์ชั่นของพี่ออส
ครับ
เป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหน
นะครับก็อยากฝากกับคุณผู้ชมนะครับผู้ชมก็ตอนนี้วันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับหนังเรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านนะครับกำลังจะ เข้าฉายนะครับเป็นจริงต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นภาพยนตร์สั้นหลายๆเรื่องรวมกันนะครับเป็นเป็นภาพยนตร์สั้นซึ่งผู้กำกับก็เป็นผู้กำกับรุ่นใหม่
อืม อา
นะครับผู้กำกับรุ่นใหม่ที่ เป็นแชมป์หนังสั้นในเวทีต่างๆมารวมตัวกันซึ่งผมรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกับคุณปื๊ดบางระจันกับพี่ปรัชญาโอบากนะมาช่วยกันช่วยกันเขาเรียกว่า
อ๋อ
เขาเรียกว่าช่วยโค้ชให้เด็กๆนะให้น้องๆได้มามีโอกาสได้ได้มี
ครับ
โอกาสเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โดยใช้เรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคนะครับ
อื
สองฝั่งโขงนะครับมีทั้งผู้กำกับจากลาวด้วยมามาช่วยกำกับทั้งสองเรื่องนะสองตอนก็อยากจะฝากคุณผู้ชมที่ที่รักหนังไทยติดตามหนังไทยอยู่นะครับชอบความพิศวงชอบความ
ม
เขาเรียกว่าความลึกลับนะครับก็ก็ติดตามภาพยนตร์เรื่องนาคได้นะครับเรื่องเล่าจากชาวบ้านวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้ครับผม
อืมโหวันนี้ โชคดีจริงๆมีโอกาสได้มาเจอกับพี่ออสแล้วก็หวังว่า
นะฮะ
อุตสาหกรรมหนังไทยภาพยนตร์ไทยจะได้รับการตอบรับจาก คนไทยเหมือนกับที่เกิดปรากฏการณ์อย่างตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสัปเหร่อไม่ใช่แค่เรื่องที่กำลังจะตามมาอาจจะ เป็นทุกๆเรื่องอย่างน้อยที่สุด
ใช่
ลองเข้าไปสัมผัสลองเข้าไปดูว่าคนทำหนังไทย มีโอกาสที่จะผลิตผลงานดีๆออกมาแบบนี้ให้กำลังใจพวกเขาด้วยแล้วก็วันหนึ่ง
ใช่ครับ
สิ่งที่เราให้กำลังใจผมก็เชื่อว่าหนังไทยเนี่ยจะสามารถก้าวข้าม แค่คำว่าประเทศไทยไปสู่ระดับโลกได้เหมือนกันวันนี้ขอบคุณพี่ออสมากจริงๆครับขอบคุณครับ
ใช่ ครับขอบคุณคุณโก้ครับครับ
คุณผู้ชมครับ สุดท้ายแล้วนะครับ พลังละมุนหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่เรากำลังผลักดันกันอยู่ในประเทศไทย ก็คงจะไม่สามารถไปต่อได้นะครับ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนไทยด้วยกันเอง หนังไทยครับสร้างมาเพื่อคนไทย และคนไทยทุกคนนี่แหละครับ คือพลังละมุนที่สามารถส่งพลังที่แข็งแรงไปสู่ระดับโลกได้ครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วละครับ กลับมาติดตามรายการ Talkative เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า เพราะคุณอาจจะยังไม่รู้ในสิ่งที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ